สรุปให้ฟังนะครับ
ค่ะ
หนึ่งทิศตะวันออก
ค่ะ
ห้ามทำ
ค่ะ ห้ามทำ
ห้ามตกแต่งต่อเติม
ค่ะ
รวมทั้งทิศตะวันตกเฉียงใต้
ค่ะ
ทิศแพะก็ห้าม
อืม ค่ะ
ทิศมะลงมะเสงก็ห้ามคือทิศตะวันออกเฉียงใต้
ค่ะ
นะครับรวมทั้งทิศหมูหมาด้วย
อา
นะทิศตะวันตกเฉียงเหนือห้ามสี่ทิศ เป็นอาคารที่มีโชคลาภหลังหนึ่งแต่จัดรูปแบบผิด
อืม ค่ะ
ต่อให้เข้าออยแค่ไหนปัญหาก็เกิด
อา
ยังได้ยังไงไม่รู้แต่โชคลาภน้อยมีล้านหนึ่งก็หมดไปสัก900,000ก็ต้องประเภทที่มีแหลมแหลมเหมือนหัวเพชรนะแหลมแหลมพุ่งไปใส่บ้านเขาอันนี้มีผล
ค่ะ อืม อ๋อ ติดเป็นชิ้นเล็กๆ แต่เป็นโมเสสที่เป็นแบบมีแฉกเป็นเพชร
ครับ มีแหลมแหลมพุ่งไปหาเขา
อ๋อถ้าอย่างนั้นนะคะจะเป็นผล
นะครับ อันนี้ไม่ดีกับตัวฝั่งตรงข้าม
สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการฮวงจุ้ยเบญจทรัพย์นะคะ ในวันเสาร์เวลา 13:30 น.ถึง 14 น.ทาง TNN16 ที่เราจะมาพบกันนะคะ พูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องราวของการจัดฮวงจุ้ย หรือว่าการจัดสรรพื้นที่ในอาคารสำนักงานของท่าน หรือแม้กระทั่งบ้านเรือนที่อยู่อาศัยนะคะ เพื่อสร้างโอกาสรับโชคลาภที่มากยิ่งขึ้นในการทำธุรกิจค่ะ วันนี้นะคะเราจะมาพูดคุยกันค่ะ ถึงทิศดีและร้ายประจำปี 2564 ที่จะมีการเปลี่ยนกันนะคะในช่วงตรุษจีนปีนี้นะคะดังนั้นไปพูดคุยกันค่ะกับอาจารย์สุรัฐพงศ์สุวรรณรัตน์นะคะ
ครับ ครับ
อดีตอุปนายกสมาคมโหรแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชินูปถัมภ์อยู่กับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะอาจารย์คะ
สวัสดีครับสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
ค่ะอาจารย์คะมาถึงช่วงเวลาของการเปลี่ยนผ่านดวงจริงๆแล้วนะคะตามหลักของคนจีนก็คือเทศกาลตรุษจีน
ครับ ครับ
สิ่งที่มันเปลี่ยนไปก็คือว่าจากราศีหรือว่าเขาเรียกอะไรคะปีของแต่ละปีมันก็จะมีปีชงปีหนุนใช่ไหมคะ
ปีนักษัตริย์ครับ ครับ
อันนี้เนี่ยเราจะประเมินให้กับคุณผู้ชมได้เห็นภาพตลอดทั้งปีนี้ยังไงดีคะ
ครับ ก็ปีหน้าที่จะถึงปี64นะฮะหลังตรุษจีน
ค่ะ
ก็จะกลายเป็นปีฉลูแล้ว
ค่ะ
นะครับปีฉลูปีที่ชงก็คือปีแพะ
ค่ะ
มะแม่ไม่ถั่วฉลู
อืม
ฉะนั้นคนที่เกิดปีมะแม่นะครับมีทั้งชงดีแล้วก็ชงเสีย
ค่ะ ค่ะ
แต่อย่าวิตก
ค่ะ
นะครับอย่าวิตกนะครับ ไปไหว้ศาลเจ้าพ่อเสือก่อนที่เสาชิงช้า
อืม ค่ะ
นะครับหรือไปทำบุญสะเดาะเคราะห์เผื่อไว้ก่อนนะครับ
ค่ะ
ถ้าสมมตินะครับเกิดไปเช็คดวงชะตาแล้วเนี่ยนะครับ
ค่ะ อืม
ถ้าเราปกติก็ไม่เป็นไร
อืม
คนปีแพะไปเช็คปีเดียวก็พอ
ค่ะ
นะวังม้ากลับมาลงไม่ต้องเช็คหรอกครับนะหรือตัวฉลูเองก็ตามแต่เนี่ยนะครับเขาว่าชงฮะชงร่วมอย่าไปสนใจ
ค่ะ อา
ไม่เป็นไรหรอกชงจริงๆก็คือแพะตัวเดียว
ค่ะ
นะครับ
อ๋อนะคะคือคนที่ชง 15%
ครับ
หรือว่าน้อยกว่านั้นก็คือไม่ต้องกังวลใจนะคะ
ครับครับ
แต่พอมันมีการเปลี่ยนการชงแบบนี้แล้ว ปีที่แล้ว 2563 นะคะ มันมีทิศที่ไม่สามารถทำการใดๆได้ ห้ามเจาะต่อเติม
ครับ
ซ่อมหรือสร้างอะไรก็แล้วแต่นี่นะคะ
ครับ ครับ
คือทิศใต้ใช่ไหมคะอาจารย์
ใช่ครับถูกต้องครับ
พอมาปีนี้ 2564 ทิศใต้กำลังจะถูกปลดปล่อยแล้วใช่ไหมคะ
ครับ ครับครับ
ค่ะ แล้วมันจะเป็นทิศอะไรคะที่เราจะไม่สามารถทำได้
ปี 2564 นะครับ
ค่ะ
<coughs> เป็นปีฉลู
ค่ะ
ละกาฉลูมะเสง
ค่ะ
ไม่ถั่วฝั่งทิศตะวันออก
อ่าค่ะ
นะครับ ทิศตะวันออกคือทิศไล่ประจำปีนี้
ค่ะอืม
ห้ามตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมทั้งสิ้น
ค่ะ
จะเกิดความอัปมงคลขึ้น
อ๋อ
รวมทั้งปีที่ไม่ดีด้วยนะฮะและทิศที่ไม่ดีด้วย
ค่ะ ค่ะ
ก็คือทิศของแพะ
อ่า
แพะอยู่ทางไหนอยู่ทิศตะวันตกเฉียงใต้
ค่ะ
ห้ามตกแต่งต่อเติมซ่อมแซมเช่นเดียวกัน
อ๋อ ค่ะ
สองทิศ
สองทิศนี้นะคะแล้วแต่ละคนที่อยู่ในแต่ละปีจะต้องมีการพิจารณาไหมคะ
ครับ
ว่ามันมีทิศอะไรที่เปลี่ยนไปบ้างและทิศไหนที่จะเฮงแล้วก็เสริมกับเราบ้างอะค่ะ
คืออย่างนี้
ค่ะ
ถ้า <coughs> เราคิดว่า ทุกอย่างของเราดีอยู่แล้วอย่าไปเปลี่ยนแปลงอะไรแม้แต่หัวเตียงก็ตามแต่
ค่ะ อ่า ค่ะ
สมมติคุณนอนอยู่ทางทิศตะวันออกแล้วเนี่ยปีหน้าทิศตะวันออกไม่ดีคุณจะเปลี่ยนหัวนอนไปทางทิศอื่นละไม่ได้
ค่ะ อ่า
นอนอย่างนั้นนอนอย่างนั้นอย่าขยับเยื่อนเตียงนอนหรือพระก็ตามแต่อย่าขยับ
<laughs> อ่า อ๋อ ค่ะ
ทิศแพะคือทิศตะวันตกเฉียงใต้ก็อย่าขยับเยื่อน
ค่ะ อืม
นะครับ
ค่ะ ถ้าหากว่าเป็นทิศที่ได้รับผลกระทบอย่างปีนี้เนี่ย ทิศตะวันออกนะคะที่ห้ามทำการ
ครับ ครับทิศตะวันออกกับทิศตะวันตกเฉีย
ออกกับตกเฉียงใต้คือห้ามทำการใดๆตลอดทั้งปีนะคะ
งใต้ ครับ ใช่ครับ
2564 นะคะ ซึ่งก็จะมีผลไปยังตรุษจีนปีหน้า
ครับ
อันนี้เนี่ยนะคะ ห้ามทำ
รวมอีกทิศหนึ่งก็คือ
ค่ะ
ทิศตะวันออกเฉียงใต้ด้วยนะครับ
ค่ะทิศตะวันออกเฉียงใต้ด้วย
ค่ะอย่าขยับเขยื้อน
ก็กินพื้นที่ตั้งแต่ตะวันออกเฉียงใต้มานะคะ
ครับ
แล้วก็มีเมื่อกี้
ออกเฉียงใต้ตกเฉียงเหนือก็ไม่ค่อยจะดีนัก
อ๋อ
นะครับมีหลายทิศอยู่
ค่ะ สำหรับคนที่อยู่ในปีนี้
ครับ
มันจะต้องห้ามอะไรบ้างคะ จะได้เห็นภาพชัดๆ เพราะว่าบางคนเนี่ยถามเข้ามาบอกว่าผมแค่ขยับเอง ผมไม่ได้เจาะ
ขยับเองก็ไม่ได้ครับ
อ๋อเหรอคะ เจาะตอก
สรุปให้ฟังนะครับ
ค่ะ
หนึ่งทิศตะวันออก
ค่ะ
ห้ามทำ
ค่ะ ห้ามทำ
ห้ามตกแต่งต่อเติม
ค่ะ
รวมทั้งทิศตะวันตกเฉียงใต้
ค่ะ
ทิศแพะก็ห้าม
อืม ค่ะ
ทิศมะลงมะเสงก็ห้ามคือทิศตะวันออกเฉียงใต้
ค่ะ
นะครับรวมทั้งทิศหมูหมาด้วย
อ่า
นะทิศตะวันตกเฉียงเหนือห้ามสี่ทิศ
ห้ามสี่ทิศเลยนะคะแต่ทิศที่ร้ายสุดๆ
ครับ
ห้ามเจาะต่อเติมคือทิศตะวันออก
ใช่ครับ
เข้าใจถูกใช่ไหมคะนะคะ คุณผู้ชมก็จะได้นำไปปรับใช้กันนะคะ ทีนี้ผลล่ะค่ะสำหรับคนที่อาจจะอยู่ปีฉลูนะคะ
ครับ
ปีฉลูเนี่ยพอเป็นปีนี้แล้ว สำหรับคนที่ไม่ถูกกับปีฉลูต้องบอกงี้สำหรับคนที่ไม่ถูกกับปีฉลูปีมะแม่เนี่ยนะคะแถมบ้านเขาเนี่ยอาจจะยังมีหลังอิงทิศตะวันออกอีกปีนี้เขาจะแย่ตลอดทั้งปีไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
ไม่เป็นไร
ทิศทางไม่เกี่ยวกับดวงชะตาเขา เป็นตัวส่วนประกอบเข้าไปเท่านั้นเองถ้าหลังทิศตะวันออกก็ดีอยู่แล้วอย่ากังวลนะครับ
อ๋อ ค่ะ อืม ค่ะ
คนปีแพะไปตรวจดวงชะตาก่อน
ค่ะ
กับอาจารย์ที่เก่งๆนะครับ
ค่ะอ่ะมาถึงบอกว่าพอพูดอย่างนี้เดี๋ยวหลายๆคนอาจจะกังวลใจมันมีอะไรเสริมดวงได้บ้างไหมคะอาจารย์ในช่วงของการเปลี่ยนผ่านแบบนี้เราอาจจะอยู่ในทิศที่เราอาจจะกังวลหรือว่าเป็นปีชงมันมีอะไรที่จะช่วยมาเสริมให้ดวงดีขึ้นไหมคะ
เสริมดวงดีขึ้นวิธีการสะเดาะเคราะห์ดีที่สุดนะไหว้พระสะเดาะเคราะห์นะครับ
ค่ะ อ่า ค่ะ
ถ้าบ้านดีอยู่แล้วอย่ากังวลนะครับ
ค่ะ
อย่าเดินทางไกลอย่าให้ใครยืมตังค์นะฮะ
อืม อ่าค่ะ
พวกนี้สำคัญหมด
ค่ะ
อย่าลงทุนใหม่ๆนะครับโดยเฉพาะปีแพะปียังพอทำได้หมดนะครับ
ค่ะอืม ค่ะ
เฉพาะปีแพะปีเดียวนะครับ
ค่ะนะคะ กับข้อห้ามที่อาจารย์ให้ไว้นะคะ
ครับ
ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ นี่ก็เป็นคำเตือนละสำหรับใครนะคะที่อยู่ในปีการเปลี่ยนผ่าน
ครับ
2564 นะคะ ก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้นะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งคนเกิดปีแพะ แล้วก็คนที่มีบ้านหลังอิงตะวันออก
ครับ
ห้ามทำการใดๆส่วนคนที่มีบ้านหลังอิงทิศใต้ล่ะคะอาจารย์เริ่มต้น
ครับ ที่ใต้ไม่เป็นไรครับ
เปลี่ยนผ่านปีแล้วปีที่แล้วทำไม่ได้มาปีนี้เริ่มต้นวันไหนถึงจะเริ่มตอกได้คะ
ใช่ครับที่ใต้ทำได้ครับ ทำได้แล้วครับ หลังตรุษจีนนะครับ
หลังตรุษจีนตอกได้เลย
หาวันดีๆหน่อยนะครับ
อ๋อนะคะ ก็ต้องดูฤกษ์ดูยาม
หลังตรุษจีนตั้งแต่ชิว วันที่5หลังวันที่5ตรุษจีนไปนะครับเขาเรียกว่าชิวโง่
ค่ะชิวโง
ก็เริ่มทำหาวันดีๆในการเบิกฤกษ์ธรณีครับ
นะคะนี่แหละค่ะก็เป็นคำแนะนำนะคะ ให้กับคุณผู้ชมนะคะที่เคยติดอยู่ยังไม่สามารถปรับฮวงจุ้ยได้ในปี
ครับ
2563 บ้านหลังอิงทิศใต้ก็ปรับได้แล้วหลังชิวโง
ครับครับ
นะคะแต่ถ้าหากว่าใครนะคะกำลังจะเข้าสู่ปี 2564 ผ่านตรุษจีนไปหลังทิศตะวันออกแล้วก็อีกหลายทิศนะคะที่อาจารย์ให้ไว้นะคะ
ครับ
ก็ไม่สามารถที่จะทำการได้นะคะ
ครับ
ก็ต้องระมัดระวังกันด้วยนะคะ ส่วนท่านใดนะคะที่อยากจะปรับฮวงจุ้ยค่ะ เพื่อต้อนรับปีใหม่ในเทศกาลตรุษจีนแบบนี้นะคะ คุณผู้ชมก็สามารถโทรเข้ามาติดต่ออาจารย์ได้ละค่ะ ที่เบอร์ 0897648448 นะคะ หรืออีกหนึ่งเบอร์คือ 0850202333 ละค่ะ เดี๋ยวพักกันสักครู่ค่ะอาจารย์ช่วงหน้านะคะ
ครับ ครับครับ
ไปตรวจดูฮวงจุ้ยนอกสถานที่กันค่ะ
ครับครับครับห้องน้ำหันมาทางหน้าบ้าน
อ๋อ
หน้าประตูบ้านแถมกระจกอีกถึงแม้จะไม่ตรงกับประตูบ้านก็ไม่ดี เป็น
ครับ
ค่ะ
กระจกลับอีกนะครับฉะนั้นตรงนี้ห้องน้ำนี่เสียหาย
อ๋อ ค่ะ
โชคลาภหายหมด
อืม
นะฮะทางที่ดีคุณต้องหาอะไรมากั้น
กั้นใช่ไหมครับ
ตรงนี้ครับ โซฟาตรงนี้กั้นตรงนี้ก็ได้
ค่ะ
ตรงนี้จะมีผนังขึ้นมาก็ได้บังหน้าประตูห้องน้ำหน่อย